ถามเขาแล้ว เขาบอกย้ายโลด เพราะว่าเขาอนุญาตแล้ว
ก็เดินระบบ <laughs> ท่อนะครับ ก็ชั้น 1 ชั้น 2 ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้น 1 ประตูน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นในบ้าน ตัวนี้จะเป็นนอกบ้านนี่ งานก็ประมาณนี้ ถัง 3,000 ลิตร ປ້ຳນ້ຳອິນເວີເຕີ ก็ประมาณนี้ สับสนบ่ เสียงอะไรดังป๊อบๆ บ่ นี่เนาะ ปั๊มน้ำก็จะดันนะครับ อินเวอร์เตอร์ 750 วัตต์ สร้างบ้านใหม่น่าจะมีจุดรั่วนะ ลองปิดตัวนี้ดูสิ ขึ้น ขึ้นไปปิดนี่ ไปเปิดไป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำทิ้ง ไว้ล้างมือล้างอิหยังได้ นี่ก็จะเป็นทางน้ำเข้าปั๊มเนาะ น้ำเข้าปั๊มตัวนี้ เป็นท่อ 55 มาลด 35 เนาะ เพื่อจะเข้ากับปั๊มน้ำ ออกมาจะเป็นเกลียว 25 เนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ ເປັນເຮືອນໃໝ່ເນາະ ຍັງບໍ່ສຳເລັດຕົວນີ້ ກໍຍັງໃສ່ປະຕູນ້ຳປິດໄວ້ກ່ອນ. มาทดสอบกับปั๊มน้ำ กับเครื่องทำน้ำอุ่นรีเบลนะ รุ่น DS60 ก็ถือว่าแรงดีนะทุกคน แรงดีครับสำหรับปั๊มตัวนี้ โอ้โห กระจกนี่โคตรเฟี้ยวเลย กันอีกห้องหนึ่ง เป็นตัวนี้
ຕົວນັ້ນໄຟຟ້າເຂົາໃສ່ແລ້ວພວກຕົວນັ້ນ.
ດຽວມັນມີອັນນັ້ນເອງ ດຽວມັນກໍໄດ້ເປີດປະຕູ
ຣີໂມດມັນຢູ່ໃສ?
ຕົວນີ້ເຂົາຍັງບໍ່ໄດ້ຕໍ່ໃສ່ຢູ່ ໃສ່ບໍ່ໄດ້.
ເອີ ຕົວນີ້ຍັງໃສ່ບໍ່ໄດ້.
ດຽວຊິລອງຕົວນີ້ໃຫ້.
ຕົວນີ້ກໍແຮງ.
ໄຟແລ້ວ ເຂົາເສຍບໄຟແລ້ວ.
Black Edition.
ເສຍບໄຟແລ້ວ ເຂົາລອງແລ້ວນະ ແຕ່ແມ່ບໍ່ຮູ້ໃສ່ວ່າເຂົາໃສ່ວິທີໃດ. ມັນ
นี่นะครับ ป้ำน้ำมันก็ยังไม่ตัดอยู่ดี ไม่รู้เป็นอะไร น่าจะปิดตัวนี้นะ ดูซิว่าจะตัดไหม ถ้าไม่ได้ก็จะปิดตัวนี้ ตัดแล้วนะ น่าจะมีท่อที่แตกรั่วซึมเนาะทุกคนเนาะ ມີແຕ່ຊິໃຫ້ທາງຊ່າງເພິ່ນໄປແກ້ໄຂບ່ອນໃດບ່ອນໜຶ່ງເນາະ ໜ້າຈະມີການຮົ່ວຊຶມລະ. ແຕ່ວ່າໃສ່ທໍ່ PPR ເນາະ ມັນໜ້າຈະມີບ່ອນຮົ່ວບ່ອນຊຶມເນາະ. ດຽວໃຫ້ເຂົາເຈົ້າກວດເບິ່ງສຳລັບມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ ມື້ນີ້ມັນຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ຄລິບນີ້ກະຖືວ່າບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຕິດຕັ້ງປ້ຳນ້ຳ hitachi ໃສ່ກັບຖັງ DOS ເນາະ 3000 ລິດ ກັບປ້ຳນ້ຳ hitachi 750 ວັດ ກໍຖືວ່າຕິດແບບເຊື່ອງໆເນາະ ຖືວ່າສຳເລັດແລ້ວ.